คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะกับช่องมิตรรักนักปั่นนะคะสำหรับวันนี้มาเกมโรม่าเหมือนเดิมนะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปเนาะ วันนี้เราเอาใจคนทุนน้อยไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้เรามาทุนน้อยตลอดนะ เพราะว่าเรามาเนี่ยคอนเทนต์ทุนน้อยนะคะ ใครนะที่สนใจนะอยากเล่นตามนะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เว็บทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะสำหรับลิงก์เว็บแล้วก็ LINE แอดเนาะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้นะทุน 50 บาทเราจะได้กำไรกลับไปเท่าไหร่นะคะ เราไม่ได้เน้นกำไรเยอะนะคะ เราเน้นกำไรพอ เหมือนว่า ทุนเรามานิดเดียวนะทุกคน ทุนเราแบบ มาแค่ 50 บาทเนาะ เราก็เอากำไรแบบพอประมาณก็พอเนาะ มา ดูไปพร้อมกันเลยนะคะสำหรับทุน 50 บาทนะคะ วันนี้นะเราจะได้ไปเท่าไหร่นะสำหรับกำไรนะหรือว่าเราจะไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้ ตลอดที่เล่นมานะคะ ก็ถือว่าทุนน้อยก็เข้านะทุกคนนะ เล่นได้เยอะเลยนะคะ สำหรับใครนะที่อยากเล่นตามก็อย่าลืมนะกดลิงก์ใต้คลิปนะคะ หรือว่าแอดไลน์แอดไปได้เลยเนาะสำหรับเว็บที่เราเล่นนะ สำหรับเว็บที่เราเล่นนะเขาก็มีโปรโมชั่นนะดีๆแนะนำมากมายเลยนะสำหรับสมัครสมาชิกใหม่นะคะ โปรที่เราแนะนำเลยนะคะ ก็คือโปรฝาก 29 รับ 100 นะ ใครนะที่สนใจอยากได้โปรนี้นะคะ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปหรือว่าแอดไลน์แอดไปได้เลยนะคะ ใครที่สงสัยกับ โปรโมชั่นสมัครสมาชิกนะทุกคนสามารถทักไปสอบถามพี่แอดมินก่อนได้นะคะ เพราะว่าโปรเขาเยอะมากๆนะทุกคนนะ มา วันนี้ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้กำไรหรือเปล่านะคะกับทุน 50 บาทนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ทุกคนกับทุนน้อยๆนะคะ เราไม่ค่อยมีทุนเยอะนะคะ ก็เลยมาเล่นทุนน้อยๆให้ดู แล้วก็เอาใจคนทุนน้อยไปเรื่อยๆนะ สำหรับเทคนิคการเล่นนะคะ ใครนะที่มีนะสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะ เดี๋ยวเราทำตามนะคะสำหรับนะคะ คนที่มาบอกเรานะมาเม้นบอกเราว่าให้เราทำ แบบว่า ฝากทุน 50 บาท กดเบ็ด 1.5 ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราทำตามแน่นอนนะคะ เรายังจำได้นะ ที่มาเม้นบอกเราก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับคอมเมนต์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดู เราจะมาเล่นให้ดูนะคะ ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะคะ เราจะพยายามเล่นนะคะ การเล่นสล็อตนะคะ เราต้องเล่นแบบใจเย็นๆนะคะ มันไม่ใช่ว่ามันจะได้ตลอดนะคะ แล้วก็มีเสียบ้างนะทุกคนนะ แต่ว่าสำหรับเว็บที่เราเล่นนะ ก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะนะคะ ได้ตลอดเลยนะทุกคน นะ ไป ดอกนี้นะคะ เข้ามา 36 บาทนะคะ ตอนนี้เราใส่ไปอยู่ที่เบท6บาทนะทุกคน เราก็ยังคงเล่นโหมดเทอร์โบเหมือนเดิมนะคะ โอ้โห โบนัสนะทุกคน มันไม่เข้าลายนะคะ เห็นไหมคะ มันเข้าแบบนี้ มันไม่เข้าลายนะ มันต้องเข้าข้างหน้านี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็สปินไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อว่าเขาจะให้เราเนาะ ก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยก็แล้วกันนะคะ ปีใหม่แล้วนะ ปีนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ สำหรับปีใหม่นี้ก็ มาพร้อมกับโรคเลยนะคะ โควิดเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ทุนของเราก็ลดเหลืออยู่ที่50กว่าบาทแล้วนะ เทคนิคเราก็เหมือนเดิมนะคะ เทคนิคการเล่นก็เหมือนเดิมนะ ถ้าเล่นเข้าแล้วนะ ให้ปรับเบ็ดขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเล่นได้แล้วนะ ให้ชะงักเกมนะ ให้หยุดเกมไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วค่อยกดต่อนะ อย่าเพิ่งไปกดเลยนะคะ ก็ให้รอแบบเหมือนกับว่าให้เกมมันพักก่อนนะคะ แล้วค่อยกดอีกเนาะ มา โอ้โห ไม่เข้าอีกนะ วันนี้เราจะได้เข้า free spin ไหมทุกคน เราก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะสำหรับคนที่มาคอมเมนต์เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เข้า free spin แน่นอนนะคะ รอบนี้ เรียบร้อยนะคะ free spin 5 ครั้งนะคะ big win เข้ามาด้วยนะ มาดูนะคะว่า5 free spin เราจะจบอยู่ที่กี่บาทนะ ช่วงเวลาที่เราเล่นนะคะ เราเล่นอยู่ช่วงวันนี้เล่นอยู่ตีสองนะคะ ช่วงนี้มาดึกหน่อยนะ การเล่นสล็อตนะเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเลยไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า18ปีเล่นตามนะคะ น้องๆหนูๆคนไหนที่ดูอยู่แล้วก็ควรให้ผู้ปกครองให้คำแนะนำนะจ๊ะ จบ5 free spin นะอยู่ที่90บาทเนาะ เอ้า เรียบร้อยทุกคนเข้าฟันสิงโตนะคะมาดูนะคะว่าวันนี้เราจะได้ฟันหรือเปล่า เราจะฟันโดนมันหรือเปล่านะคะ เริ่มเลยนะ วันนี้ขอเลือกตามใจตัวเอง ขอเลือกฝั่งขวานะทุกคน โอ้โห ดอกแรกก็เจอโล่เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะเลือกใหม่ เอาฝั่งซ้ายบ้าง โอ้โห เหมือนรู้นะทุกคนนะ เอาตรงกลาง เรียบร้อย ฟันสิงโตไม่ได้อะไรเลยไม่โดนเลยนะคะ นะไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่าได้ทุนไปปั่นต่อเนาะ <coughs> ไม่เป็นไรนะ ทุน50บาทตอนนี้อยู่ที่150บาทกับเบ็ด6บาทนะคะ ดูกันไปเลยนะคะวันนี้ เพิ่มเบ็ดแล้วนะ มา โอ้โหรอบนี้ บิ๊กวินนะคะ85บาทเนาะ เบ็ด7บาท50สตางค์นะคะ สปินไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ถ้าเข้ามาแล้วก็เบรกเกมนะคะถ้ามันเข้าไลน์นะคะหรือว่าได้เยอะนะเราก็เบรกเกมสักแป๊บหนึ่งนะ สำหรับใครนะที่เป็นปัญหาทางด้านการเงินนะคะ ไม่ควรเล่นตามหรือทำตามโดยเด็ดขาดนะคะ เตือนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหมดตัวนะคะ ใครที่มีทุนเล่นก็เล่นได้เลยนะคะ แต่ไม่แนะนำนะคะ ให้บุคคลที่มีปัญหาทางด้านการเงินเนาะ แล้วก็น้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะ ไม่ควรทำตามเนาะ มา มา เข้ามาอีก โอ้ โซ่เข้ามานะ แต่ว่ามันไม่เข้าลายนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ก็เลยไม่ได้ต่อเนาะ มา ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่200กว่าบาทแล้วนะคะ ก็ถือว่าวันนี้ทุน50บาทก็ได้กำไรแล้วเนาะ อ่ะ เราขอปรับเบ็ดขึ้นนะทุกคน โอ้โห โบนัสไม่เข้ามา โอ้โห เหมือนที่บอกนะ ถ้าเล่นเข้านะ ก็ควรปรับเบ็ดขึ้นนะคะ คงเบ็ดเดิมมันไม่ค่อยได้นะคะ ปรับเบ็ดขึ้นเลยนะคะ สำหรับใครนะที่มองหาเว็บดีๆเล่นนะคะ เราแนะนำเว็บที่เราเล่นเลยนะคะ สามารถกดลิงก์เพื่อทำการสมัครได้เลยเนาะ แล้วก็สำหรับ โปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นของทางเว็บนะคะ สามารถทักไปสอบถามพี่แอดมินก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นเขามีเยอะมากนะคะสำหรับโปรสมัครสมาชิกใหม่นะทุกคนนะ ใครนะที่สนใจเล่นนะคะ สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยเนาะ วันนี้เราก็เด้งขึ้นมาอีกที่300นะคะ ทุกวัน เราได้300นะ เราจะออกไปถอนนะ แต่ว่าวันนี้นะ เราจะขอสปินต่อไปอีกนิดนึงนะ เผื่อว่ามันจะเข้านะ เหมือนวันนี้เขาจะแจกนะทุกคนนะ สำหรับปีใหม่นี้ก็ถือว่าเกมของค่าย joker แจกนะคะ เล่นเกมไหนก็ ค่อนข้างที่จะเข้าเนาะ แต่ว่าเราชอบเกมโรม่านะ เราก็เล่นเกมโรม่านะคะ หนึ่งเดียวในดวงใจนะของค่าย joker นะ ลืมบอกไปนะสำหรับเว็บที่เราเล่นนะเขาเป็นระบบฝากถอนอัตโนมัตินะทุกคน เพื่อนๆสามารถทักไปสอบถามพี่ๆแอดมินก่อนได้นะคะ ตอนนี้เรา ปรับเบ็ดขึ้นเรื่อยๆนะคะ มาดูกันนะคะว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะ สำหรับวันนี้นะ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาง่วงแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ดึกมากๆนะคะ เล่นอยู่ช่วงเวลาประมาณตีสองนะทุกคนนะ มา เข้ามา เข้ามา เล่นได้กำไรพอได้กำไรก็ออกไปถอนแล้วนะ แนะนำเลยนะคะ เราควรเล่นแบบ ได้กำไรแล้วนะ ประมาณนึงนะ แล้วก็ออกไปถอนเลยนะคะ อย่าดันทุรังเล่นนะคะ เพราะว่ามันจะหมดตัวได้นะทุกคน เราเคยลองทำมาแล้วนะคะ มันหมดจริงนะคะ พอได้แล้วเราก็ควรออกไปถอนนะทุกคนนะ มา ตอนนี้อยู่ที่280บาทนะคะ กับเบ็ด15บาทนะ มาดูนะคะ เบ็ด15บาท เราจะเล่นเข้าหรือเปล่า มา โอ้ย มาอีก เรียบร้อยทุกคน เราได้เงินแล้วเราได้ออกไปถอนได้แล้วนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะบิ๊กวินนะทุกคนนะตอนนี้อยู่ที่430 บาทนะคะ สำหรับใครนะที่มองหาเว็บดีๆเล่นนะคะเราแนะนำเว็บที่เราเล่นเลยนะสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะอ๋อแล้วก็สำหรับกิจกรรมนะก็ยังมีเหมือนเดิมนะสามารถอ่านกติกาใต้คอมเมนต์ได้เลยใต้คลิปนะตรงคอมเมนต์เนาะ สำหรับวันนี้เราได้กำไรแล้วนะคะกับทุน50 บาทนะคะสำหรับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ